ผีปอบ นอกเหนือจากผีกระสือแล้ว ผีปอบก็ถือว่าเป็นผีอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อของคนไทยมาช้านาน โดยเฉพาะในภาคอีสาน ผู้คนเชื่อว่าผีปอบคือผีที่เข้าสิงร่างมนุษย์ เป็นผีร้ายที่ไม่มีรูปร่างหรือตัวตนของมันเอง ตามตำนานบอกว่า ผีปอบคือยักษ์ที่เข้าสิงร่างมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ที่มีวิบากกรรม เคยกราบไหว้บูชาผี และเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนจำพวกนี้นะคะ จะต้องถูกผีปอบเข้าสิงได้โดยง่าย เมื่อผีปอบเข้าสิงร่างมนุษย์แล้ว มันก็จะกินตับไตไส้พุง อวัยวะภายในของคนที่โดนสิงจนหมด ทำให้ผู้ที่ถูกสิงตายในที่สุด โดยไร้ซึ่งบาดแผลภายนอก ดูราวกับว่าเป็นแค่การนอนหลับไปเท่านั้น แล้วผีปอบก็จะสามารถใช้ร่างของเหยื่อได้ตามต้องการ นำไปกระทำการที่ไม่ดีต่างๆ รวมทั้งออกไปหาของสดๆดิบๆ กินตามวิสัยของยักษ์ กินอย่างมูมมาม และกินจุกว่าคนปกติที่จะกินได้ บางครั้งก็กินสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร ผู้หญิงที่แพ้ท้องซึ่งมีความต้องการกินของแปลกๆ จึงมักจะถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปอบสิงได้ง่าย แต่ปอบนั้นนะคะ ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิง ผู้ชายก็เป็นปอบได้เหมือนกัน บางความเชื่อก็บอกว่า ผีปอบคือผู้ที่ใช้วิชาทางไสยศาสตร์และมนต์ดำไปทำร้ายคนอื่น เมื่อพลาดพลั้ง หรือไปเจอผู้ที่มีวิชาเก่งกล้ามากกว่าตน มนต์คาถาที่ใช้ไปก็จะสะท้อนกลับเข้าสู่ตนเอง ทำให้กลายเป็นผีปอบ เป็นผีร้ายในที่สุด เมื่อหมู่บ้านใดก็ตามพบหรือสงสัยว่ามีผีปอบในบริเวณนั้น ชาวบ้านก็จะไปเรียกหมอผีให้มาช่วยจับผีปอบตามพิธีโบราณ โดยขังไว้ในกระบอกไม้ไผ่ และนำกระบอกไม้ไผ่นั้นแหละไปทำพิธีฌาปนกิจเพื่อสวดส่งวิญญาณให้ไปจุติในภพอื่นๆ เมื่อกระทำเช่นนี้แล้วชาวบ้านก็จะได้สบายใจและใช้ชีวิตอย่างปกติสุขต่อไปได้ค่ะ